สวัสดีครับนี่ช่อง armrocco ครับ อันนี้ผมพามากินแฮร์รี่ เอ้ยลูกอมแฮร์รี่ครับ
รวม Harry Potter นะฮะ
วันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญเลยใช่ไหม
เย่ อ่า มีแขกรับเชิญครับ โดยเราจะมีเกมให้เล่นนะครับ ก็คือ นี่นะครับ ก็จะให้กดสุ่มนะครับ
ครับผม
ว่าจะได้ใครนะครับ โอเคแขกรับเชิญของเราก็ชื่อว่า
หนึ่ง
<laughs> หนึ่งสายแดกนะครับ โอเค แล้วก็แต้มนะครับ อันนี้เป็นอันทีมงานเราอยู่แล้วนะครับ ก็นี่ครับเราจะให้สุ่มนะครับ โดยมีชื่อว่ามีหนึ่งมีต้ามีแต้มนะครับ โอเคว่าใครจะได้กินนะครับ
มา
เริ่มเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเอาหนึ่งเม็ดออกมานะครับ
ใครก่อน
ว่าใครจะได้กินนะครับ แล้วก็ให้บอกรสชาติมันเป็นยังไงเราก็จะสุ่มว่าเป็นใครนะฮะ
ไม่ดีๆนะ ไม่ดีๆนะ โอ้โห
นี่อ๋ออันนี้เป็นยาสีฟันกับแชมพู
ดำ
รู้ได้ไงครับ
รู้ครับ
เดา
เดาเหรอ
โอเค
มา
อ่ะกดเลย
เอายังนะ
ใครกด
เอออ่ะเอาให้แขกรับเชิญกัน
มา ฮะ
ใครเดินครับ โดนใครฮะ
เฮ้ยเฮ้ยขอหนึ่งขอพี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใครวะ ใครวะ เฮ้ย โดนเอง โอ้โห โดนเอง อ่า ลองชิมครับ ไหนไหนดูหนึ่งโอเค
เนี่ยนะ
อะไรกินแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย
รสชาติ
ไม่ใช่
เฉยๆนะ
เฉยๆเป็นมันหวานไหมรสชาติหวานไหม
เริ่มออกละ
ออกละ
ออกละ
อะไรมันคืออะไรครับ
มันหวานหวาน
มันว่า
หวานขมขมๆ
เย็น เย็นเย็นๆเนี่ย
เออ เย็นๆเหมือน
ยาสีฟันไหม
ยาสีฟันเลย
อ๋อยาสีฟันโอเค
เออเดาถูกด้วย
โอเค ต่อไปมาเดี๋ยวสุ่มเองเดี๋ยวผมหยิบเม็ดหนึ่งก่อน ถือไว้ ถือไว้ไหนออกมา
อุ้ย
โอ้ย
เอาสีแดงสีแดงสีแดง
เอากินกินทีละสะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเผ็ดแล้วฮะ
ใคร
กินละสองเม็ดเลยทีละส
กู
ไอ้ยทีละเม็ดเลยแหละดีละ
ทีละเม็ด
เออ เอาเอาสีขาว
อ่า
เอาเอาสีขาว
สีขาวสีขาวสีขาว
มามาขอกดก่อน
ไอ้ของนี่
โอ้ผู้ใหญ่ต้องได้ก่อน เด็กสุดที่หลัง
อ่าเราจะเริ่มกดยัง
อ้าว
หนึ่งสองสาม
กดแล้วกดแล้วนะครับ เม็ดอะไรสีอะไร
ขาวก็เป็นน้ำตาลกับไอ้
อึ๊บอึ๊บอย่านะ ไม่ เย้
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยล็อกป่ะ
เย้
คนเดิมนะครับ โอ้โหเม็ดสีขาวอะไรดูเม็ดวะ
อะไรวะ
อืม
กินทุกเม็ดเลย
เฮ้ย
อยากคืออยากคืออะไร
รสชาติรสชาติครับ
คล้ายๆ
กินนะ
คล้ายอะไรวะ
คล้ายๆเลย
อ่ะบอกมาบอกมา
ผมมาพอกไงรู้ป่ะ
ผงซักฟอกแป๊บ
เออเหมือนเลยโคตรเหมือนโอ้ยหลุดเลยอะ
โอเคเม็ดต่อไปเม็ดต่อไป
ไม่เม็ดไม่เม็ด
ล็อกปะวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่สีแดง
อย่าเพิ่งเล่นดิโอ้โหต่อไปเม็ดสีแดงนะฮะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วหนึ่งอีกเหรอไอ้เหี้ยหยุดไปไป
เต็ม เอ้ยเอ้ย
เย้
ได้แล้ว
เอาละ
กินครับไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยตรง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 ๆรสชาติเป็นไงครับยายครับ รสชาติเป็นไงครับ
ขมขม
อื้อหือกิน
เหมือนเหมือนอะไร
กินโค้ยออกมาด้วยนะอื้อหือเหม็นเหม็น
คืออะไร
อะไรวะเนี่ย
มันคืออะไรครับ
ไม่รู้อะ
มันคืออะไร
ขมอะ
ขมขมๆแบบไหน
เหมือนกาแฟอะ
กาแฟ
จะไม่ให้กินนะ
รองเท้าเน่าปะวะ
เออ
โดนแล้วครับ มาต่อไปเป็นสีเลย เป็นสีเขียว
เขียวอ่ะ
สีเขียวอะมากดขอกดขอกด จุ๊บอืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย เกมนี้ต้องรอดสิ
อันนี้เป็นขี้ แล้วก็ผักไอ้ไม่
เป็นสีเขียวนะ
โอ้ โอ้
ยัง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 
เอออย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา โอ้โห
ไปแล้วไปเลย
สีเขียว
อืมซุ่มซุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนกินกิน
ชาติเก่าในมือขี้หมูแน่
กินกินกิน
ซุ่มซุ่ม
เลย
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
ไงหน้าไงหน้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนถือมั่งอ่ะเอาเดี๋ยวเข้าก่อน
อะไร มันมีอะไรวะหวาน
มาต่อไปจะเป็นการสุ่ม
หวาน
หวานเหรอ
หวานไม่ออกเลยอะ
หวานแบบไหน
หวานไปเลยอะ
อ๋อหวานไปเลยโอเคต่อไปกดครับ
ไม่ได้กันนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเม็ดก่อนเอาเม็ดก่อนเอาเม็ดก่อน เอาสีแล้วสีอะไร
อืมมันไม่กินได้อร่อย
อ่ะอร่อย อร่อยด้วย
สีเขียวอร่อย
เอาละครับ
เอาว่าความทั่วถึงที่ไหนอะ
เอา เอาสีนะ
เอาสีสีเทา
โอ้โหอย่าเป็น
มา
อย่าเป็นถุงเท้าเน่าก็พอละ
ยังใครยังไม่โดนนะ
อย่าเด้อ
เอาเลย
หนึ่งสอง
ไปแล้วเออกอด
กึบกึบกึบเม็ดสีเทาครับ เต็มเต็มเต็มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเต็มเฮ้ยเต็มเฮ้ยยังงอ ไหนตาได้อะ
ไป ไอ้ยี่ถุงเท้า
ไหนลอง
กิน
ยัง
กินลงไปให้หมด
อืมยังยังลองยังไม่
เฮ้ยวะ
เคี่ยวไปเคี่ยวเคี่ยวแรงเคี่ยวแรง
เขียว
โอ้กูรอดหลายพิษ
รอดรอดรอด
สัตว์ บีสเอ็กเซล
แม่งกิน
บีด
กินแฟบแม่งออกเลยสัตว์
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเอง
มา
รถอะไรมัน
เอ๊ะตะกล้องได้ไหมวะ
อย่าเลย
อย่าเลย
สีขาวสีขาว
เฮ้ย
ไป
อ้าวล่วง
ไม่เอานะ
เทไปเทไปเอามา
เขียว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 
เนี่ยอันไหนอันไหนออกมาอันไหนออกมาก็เอานั้น
เขียวเขียวเขียว
เอ้ยเอาสีเขียว
เอ้ยเขียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มา
อุ้ย
ใครอยากแต้มเอา
ไอ้เฮียเอ้ยดู
กดเลยครับ เขาบอกว่าใครกดคนนั้นก็จะน่าจะได้ไหนดูมั่ง
อู้
เม็ดสีอะไรครับ
ขอยายา
เม็ดสีอะไร
เย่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 แล้วแหละไอ้สัตว์
เอ้ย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 
แย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยไปไป
เย้แต้มครับดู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 
จำ กินไม่ชอบมาพากลเลย
อ่า
เออ
รสขี้หมู หรือว่ารสขี้มูก
ขี้ขี้
รสขี้มูกแน่
ขี้โมกสีเหลืองเลย
รสชาติเป็นไงครับ
อะไรอะไร
รสชาติแบบไหน
ไม่ใช่
เฮ้ยเฉยๆว่ะ
กินกิน
มันมันหวานขมๆไม่ใช่
ไม่อ่านแบบกูเลยว่ะ
มันคืออะไร
ขี้หมู กูมันเจ็บไม่ไทย
โอ้ย
เฮ้ยหันนะก่อน
โดนแล้ววะ
เดี๋ยวถุงเท้าเน่าเปล่าวะ โอ้โหยโอ้โห
เดี๋ยวติดฟันด้วยนะสำคัญอ่ะ
ยาสีฟันอ้วก
โอ้ยแซม
โอ้อะ
ไม่ต้องกดหรอก เอาให้แข็งไหม
เขย่าเขย่าแบมือมา บิวแบมือมา น้องอยากลอง
อุ้ยอุ้ย
โดนของโหดครับ อ้าวไปถ้าได้นมก็ดี
แต่ถ้าได้พระไอ้ถุงเท้าเน่าก็รอดไป
เฮ้ย รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงน่าเฉยมากอะรสชาติเป็นไงครับ
บอกมาดิบอกมา
รสชาติเป็นไงรสชาติ
อันนี้เป็นนมว่ะเหมือนนมอัดเม็ดอะ
มันถุงเท้าเน่า
ชัวร์เลย
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไม่ไหว
เอาออกโอ้โหทำไมคนมาแทนไอ้เต็มแล้ว
ชักเท่ากันเลย
โอเค
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ